Hola hola สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะคะกับ Reaction และในวันนี้เราจะมา Reaction MV ใหม่ของ Lisa Rockstar และเรามาดูกันว่าเพลงใหม่ที่ Lisa เพิ่งปล่อยมาในนามชื่อว่า Lisa New Woman จะออกมาเป็นยังไง และคำว่า New Woman ของ Lisa มีความหมายอะไรหรือเปล่า โอเค มาดูกันเลยค่ะ และที่สำคัญลืมบอกไปว่า Lisa ได้มีนักร้องรับเชิญมา ซึ่งชื่อว่า Rosalia โอเค มาเลยค่ะ มา Oh my god New Woman อ้าผมขาว มัน feel สมัครงานมากเลยอ่ะ เออ นางดูมั่นใจมากเลยอ่ะ เอ้ย โอ้ยตายแล้วฉากฉากกล glitter อ่ะโอ้ยอันนี้เลิศอุ้ยดอกบัว ยังไงเนี่ย คือ feel เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์มาก อุ้ย ใครแอบดู Oh my gosh อุ้ยสะพานโค้งเอ้ยเฮ้ย มันเหมือน โอ้ยกล้องดิจิตอลเนาะ My God มาละ เฮ้ย Rosalia หน้าเหมือนใครบางคนอะแบบแรกอะเป็นอันนี้เลิศเจาะปากเจาะหู ขาวดำ black white Oh my gosh my goodness โอ้ โอ้ตายแล้ว เฮ้ยฉากเนี้ย black white ขาวดำสลับกันอะ โอ้ย โอ้ my gosh อันเนี้ยโอ้ตายละ Lisa คือแบบเปลี่ยนไปเลยอะเปลี่ยนลุคคือแบบ เนี่ยอ๋อ โอ้ yes Lisa New Woman เฮ้ย คือ New Woman อะ คือ New คือเหมือนแบบ Lisa โตขึ้นมาเป็นแบบผู้หญิงไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป แล้วคือแบบ feel คือแบบเปิดมาเธอ ฉันว่า feel เหมือนสมัครงานอะแล้วเดินเข้าไปในห้องโถงอะ อะไรอะ คือเหมือน ถ้าฉันจะไปเปรียบเปรียบเทียบนะ ระหว่างแบ็คพิงกับตอนเนี้ยเหมือน Lisa ต้องการจะบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้ว เป็นผู้หญิงไม่ใช่เด็กผู้หญิง แล้วคือแต่ลุคของนางอะคือเลิศ คือ feel ออกมาเธอ feel ออกมาเหมือนเหมือนประมาณแบบ ยังไงอะ ตอนยุค แปดสิบ เก้าสิบ อย่างเงี้ย แล้วมีกล้องดิจิตอลด้วยอะคือแต๊ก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 คือ mood สีในวิดีโอและอะไรต่างๆ คือแบบ เฮ้ย นางทำออกมาได้ดีนะ ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง Rockstar กับ New Woman ต่างกันคือแบบต่างกันแบบสิ้นเชิง และที่สำคัญเขาได้มา feat กับเอ่อใครอะ Rosalia คือคนนี้ก็เธอได้เรื่องอยู่นะ คือ mood แต่ละอย่างคือแล้วโดยเฉพาะที่ฉันชอบอะเป็นแบบขาวดำอะที่เป็นสลับกันไปร้องอะขาวและดำขาวและดำแล้วเสียงของ Rosalia คือแบบ เฮ้ยมันเหมือนแบบ นางพ่นมนต์อะไรต่างๆ ในเนื้อร้องอะ โอ๊ยตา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 ยคือแบบแต่ละอย่างคือออกมาคือเป็น woman และตอนโดยเฉพาะตอนจบอะเข้าไปในเหมือนในห้องสัมภาษณ์อะ ที่สุดมาก นางเปลี่ยนกี่ชุดนะเธอ ถ้าใครแบบว่านับได้ว่า Lisa เปลี่ยนกี่ชุด มาบอกหน่อย อยากรู้มากเลยอ่ะ คือแต่ละอย่างแต่โอ้ยคือที่สุดที่สุดฉันให้นะ ให้ สิบสิบสิบโอเค แล้วเรากลับมา reaction กันใหม่นะคะ ว่า ครั้งต่อไปอ่ะ เราจะมา reaction อะไรกัน โอเค bye ciao bella.